สวัสดีค่ะ โดยวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ENG 492 ที่สรุปผลการฝึกงานของนางสาว AROCHA JUMROON รหัสนักศึกษา 6403587 และได้ทำการฝึกงานที่วิทยาลัยศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ในฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ ค่ะ และในกิจกรรมแรกนะคะ นั่นก็คือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการสังเกตการณ์และการฟังในการประชุมของทางวิทยาลัยศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยจอห์นบุกค่ะ ต่อมานะคะ คือการต้อนรับคณะอาจารย์ และนักศึกษาปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยเกินเทอร์ และยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมแคมปัสทัวร์อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการพานักศึกษาแลกเปลี่ยนระยะสั้น จากมหาวิทยาลัยปูซาน เอกภาษาไทย ไปชมรอบๆมหาวิทยาลัยรังสิต พร้อมทั้งแนะนำสถานที่ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยค่ะ กิจกรรมที่ได้รับมอบหมายต่อมานะคะ นั่นก็คือการไปต้อนรับคณะอาจารย์ และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกินเทอร์จำนวน 19 คนที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ โดยต่อมานะคะ คือการเป็นสตาฟให้กับกิจกรรมศิลปศาสตร์ Educational Tour ณ กาญจนบุรีค่ะ
Work. In case you were the soldier at the time, if you didn't work, you'll be finished. That's why many died. In the video this morning you watched on the bus.
และกิจกรรมต่อมานะคะ นั่นก็คือการเข้าร่วมกับกิจกรรมการรำไทยและการทำอาหารไทยนั่นเองค่ะ
ต้องบอกนะคะ ให้ย่อตัวลงก่อน
Not too much chili.
ค่ะ และกิจกรรมต่อมานะคะ ที่ได้รับมอบหมายนะคะ นั่นก็คือการเข้าไปช่วยติวเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะคะ ให้กับนักศึกษาเอกภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยปูซานนั่นเองค่ะ โดยพวกเรานะคะยังได้รับหน้าที่นะคะ ให้พานักศึกษาแลกเปลี่ยนระยะสั้นนะคะ เข้าไปเลือกซื้อชุดนักศึกษาอีกด้วยค่ะ